นี่คือการสร้างทางรถไฟแบบรวดเร็ว สะดวกและแม่นยำสุดๆ เริ่มจากการปรับหน้าดินให้เรียบสนิท รถบดอัดลงมือก่อนใคร เพื่อให้พื้นแน่นและแข็งแรงพอรองรับน้ำหนักมหาศาล จากนั้นรถเทหินรองรางเข้ามา หินทุกก้อนถูกจัดวางอย่างแม่นยำ เพื่อช่วยกระจายแรงกดและระบายน้ำใต้ราง ต่อมาหมอนรองรางถูกเรียงด้วยเครื่องวางอัตโนมัติ เรียงทีละแถวเป๊ะๆ เหมือนต่อเลโก้ แต่ทุกชิ้นคือชิ้นส่วนจริงของระบบขนส่งขนาดยักษ์ พอหมอนวางครบ เครื่องมือยักษ์อีกตัวก็เข้ามาวางรางเหล็กยาวทีเดียวหลายสิบเมตร การเชื่อมรางทำด้วยความร้อนสูงระดับหลายร้อยองศา เพื่อให้รอยต่อแนบสนิทไม่มีสะดุด สุดท้ายรถทดสอบจะวิ่งผ่านเพื่อตรวจสอบแนว ความสูง และระยะโค้งของรางทั้งหมด ผลลัพธ์ก็คือเส้นทางรถไฟใหม่เอี่ยม ที่พร้อมให้ขบวนรถพุ่งทะยานอย่างปลอดภัยและนุ่มนวล นี่แหละเทคโนโลยีสร้างทางรถไฟยุคใหม่ เร็วกว่าเดิม ฉลาดกว่าเดิม และแม่นยำสุดๆ